ทีมงานอิหยังวะสารคดี ภูมิใจนำเสนอ อีกหนึ่งด่านลอย ที่คุณควรทำความรู้จักกันในช่วงเวลานี้ เขามาเดี่ยว เขามาดัก และเขายืนหนึ่งตัวตึงในย่านนี้ เราขอนำทุกท่านเข้าสู่ด่านลอย เนื่องด้วยสภาพความแห้งแล้งในเขตป่า จึงทำให้ช้างป่าต้องออกมาหาอาหารนอกเขตพื้นที่ หลายต่อหลายครั้ง ช้างป่าต้องพบปะกับผู้คนและเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายกันทั้งสองฝ่าย รถบรรทุกคือเป้าหมายหลักของช้างเหล่านี้ บรรดาผู้ขับขี่รถบรรทุกต่างก็เข้าใจดีและหยิบยื่นน้ำใจอันเล็กน้อย จ่ายเป็นค่าผ่านทางให้สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ และทุกๆครั้งที่ผ่านเส้นนี้ ในช่วงฤดูแล้ง ช้างป่ามักจะออกมาหาอาหาร บริเวณริมถนนและในเขตชุมชน กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ช้างป่าเพศเมียตัวใหญ่กำลังตั้งด่านสกัดกั้นรถบรรทุก ในปัจจุบันนี้หากเราพูดถึงด่าน มักจะเข้าใจกันว่า 1. คือด่านสกัดกั้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และ 2. คือด่านตรวจขันวินัยจราจร ซึ่งในรถบรรทุกนั้นก็ได้บรรทุกอาหารที่ดูเหมือนว่าจะขาดแคลนอยู่ในช่วงเวลานี้ นั่นก็คืออ้อย คันแล้วคันเล่า ที่ขับผ่านบริเวณนี้ต้องชะลอและจอด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราตรวจค้น และเรียกเก็บส่วยรายทาง ด่านนี้เป็นด่านที่ตั้งขึ้นแบบเลื่อนลอย หรือเรียกกันว่าด่านลอยนั่นเอง เนื่องด้วยสภาพความแห้งแล้ง ในเขตป่า จึงทำให้ช้างป่า ต้องออกมาหาอาหารนอกเขตพื้นที่หลายต่อหลายครั้ง ช้างป่าต้องพบปะกับผู้คน และเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายกันทั้งสองฝ่าย
มันเป็นอีหยังที่มันเกินความคาดหมายอีหลีครับ ผมเฮ็ดใจลำบากอีหลี มันเป็นด่านลอยที่เลวร้ายที่สุดครับผม มันโหดร้ายแฮงอีหลีครับ มันจักด่านแล้วก็มาเอาอ้อยจั่งซี้ครับ แต่ว่าผมผ่านมาก็จอดให้มันตลอดล่ะครับผม ก็ย้านแต่มันกัดหำนั่นล่ะครับ ประเภทช้างนี่ก็ย้านอยู่คือกัน
จอห์นชาวไร่เขาได้บอกกับทีมงานของเราว่า ทุกครั้งที่ขับผ่าน เขาต้องเสี่ยงชีวิตเอาหำอันเหี่ยวๆของเขานั้น แลกมา
ผมว่ามันคือสิบ่มีแนวกินนี่ล่ะครับ มันก็ออกมาจากป่า แล้วมันก็มาหาขออ้อย ทุกเทื่อ ทุกเทื่อที่ผมขับรถผ่านมานี่ก็ผมก็จอดให้มันตลอดเลยครับ ก็ถ้าบ่ให้ก็คือสิถูกใบสั่งล่ะครับเนาะ <laughs>